ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา Unbox เกม Marvel Champion The Card Game กันครับ เป็นชุด Hero Pack ของ Drax นะครับ นี่ครับ ก็ชุดนี้จะมีการ์ดใหม่เพิ่มเข้ามา ยี่สิบสี่ ใบนะครับ แล้วก็ตัว Nemesis ของชุดนี้จะชื่อ โย โยแทส เด Destroyer เนี่ยเดี๋ยวเรามาลองแกะดูครับ นะครับ Drax มาดูโปสเตอร์กันครับ อันนี้ตัวปกมัน แล้วก็โปสเตอร์ของ Drax ครับ ด้านหลังก็จะมีบอกรายละเอียดคร่าวๆนะครับ เกี่ยวกับ Drax Hero เป็นสาย Protection นะที่เขาแนะนำมา เดี๋ยวมาแกะดูกันเลยครับ นี่ครับ เรามาเริ่มจากการ์ดประจำตัวของ Drax กันก่อน มี สิบห้า ใบนะ นี่เป็นใบแรก นี่เป็นร่าง Hero Form ของ Drax ส่วนนี้ก็เป็น Drax ในร่าง Alter Ego ครับ ที่เขามาให้ให้มาเนี่ย ใบแรกก็จะเป็นอะไรฮะ เป็นแมนติส แล้วก็ Fight Me Coward สองใบ Intimidation สองใบฮะ Night Leaf สองใบ เป็น skill ไว้โจมตีครับ ก็คือถ้าเกิดโจมตีด้วย Basic Attack เนี่ย จะได้บวกห้า เอ ที เค เลยนะครับ Parry อันนี้เป็น Defense ไม่มี damage มาให้ป้องกัน X Damage ตามจำนวนคูณสองของพลังโจมตีเรา Payback ฮะ นี่ก็เป็นการ์ดโจมตีสองใบ Drax Knife เป็นตัวอัปเกรด Weapon นะ Drax Other Knife The วิธี Must Mastery แล้วก็ Too Stubborn to Die ใบหนึ่งครับ การ์ดประจำตัวของ Drax ต่อไปมาดูการ์ดที่เขาให้มากัน ที่ให้มาเพิ่มนี่ก็เป็น Protection นะอันนี้ อันนี้เป็นอะไร มาที่อะไรฮะ Moon Dragon Counter Punch สองใบ Defection สองใบฮะสามใบ Hard Knock สามใบ Leading Blow สามใบครับ Subdue สามใบ แล้วก็ Indomitable สองใบ ต่อไปการ์ด basic ฮะ มีกาโมล่าครับเป็นอะไรเข้ามาเข้ามาให้อาเทอะไร Athletic Conditioning สามใบ แล้วก็การ์ด Energy Genius Strength ส่วน Obligation ของ Drax จะเป็น Memory of Another Life ความทรงจำจากชีวิตอื่นนะ ความทรงจำของชีวิตอื่น มาดู Nemesis ของ Drax กันครับ เป็นคู่ปรับ Call the Call the Weak Call the Weak ฮะ อันนี้เป็น Side Scheme นี่ฮะ Yotat the Destroyer Scheme หนึ่งโจมตีสามนะฮะ พลังห้า แล้วมีการ์ดไหมมาด้วย การ์ดของเขามีห้าใบก็จะเป็น Challenge Accept I will destroy you สองใบ แล้วก็ Deck List ของ Drax ครับส่วนการ์ดใหม่ที่เพิ่มเข้ามามี Bring It สามใบ Think Fast สามใบฮะ Regroup สามใบ Enhance อะไรอะ Psychic อะสามใบ หมดแล้วครับสำหรับ Drax Hero Pack ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ